บ้านะ เรื่องพวกนี้ มันเป็นไปไม่ได้ นี่พวกแก ทำมันได้ยังไง
ท่านเนี่ย ทำเอาเราเหนื่อยเลยล่ะ ท่านยังคงเป็นคนที่ คาดเดาอะไรไม่ได้เหมือนเคยเลย แต่ได้โปรดเถอะท่านศาสตราจารย์ ไม่ว่าท่านจะทำสิ่งนี้เพราะเหตุผลใดก็ตาม หยุดมันลงเถอะ หยุดมันลงณตรงนี้ ถือว่าเป็นคำขอร้องของเรา กลับมาเป็น ศาสตราจารย์ที่แสนจะอ่อนโยนบ้าบิ่น และมักทำเรื่องตลกๆให้ทุกคนยิ้มเหมือนทุกครั้งที
<coughs> ตัวเรานั้นใคร่สงสัยในหลายๆสิ่ง หลายคราที่เรานั้นพลาดพลั้งและอันตราย หลายครั้งที่มันย้อนกลับเข้าหาตัวเราเอง แนวคิดที่เป็นดั่งความฝันที่ไม่มีใครเข้าใจ อุดมการณ์ที่ไร้ซึ่งการยอมรับ แต่ก็ไม่อาจทิ้งไป สิ่งที่แลกมาซึ่งปรารถนาของท่าน เราจะขอย้ำ มันไม่ได้น่าภูมิใจเลยสักนิด ถึงอย่างนั้น ท่านที่เคยมอบแสง ในเส้นทางให้พวกเราได้เรียนรู้ ครั้งนี้ จะเป็นฝั่งของพวกเรา ที่จะช่วยเป็นแสงสว่างนั้นให้ท่านบ้างล่ะนะ
ศาสตราจารย์จะไม่ได้ยังไง ศาสตราจารย์ไม่ใช่คนแบบนั้นสักหน่อย ควบคุมสติได้แล้วนะคะ กลับมาเป็นศาสตราจารย์ที่เอ็นดูพวกเรา รักพวกเรา คอยดูแลเรามาตลอดสิคะ ไอ้ศาสตราจารย์บอกว่าจะคอยดูแลพวกเราไง นี่มันไม่ใช่แล้วอะ เรียกสติกลับมาเถอะค่ะ พวกเราไม่เคยถือโทษโกรธศาสตราจารย์เลยนะคะ
ขอร้องแล้วครับศาสตราจารย์ ลองตั้งใจฟังเสียงของทุกๆคนดูสิครับ พวกเรากำลังรอให้คุณกลับมาอยู่นะครับ กลับมาเป็นศาสตราจารย์ที่คอยสั่งสอนพวกเราเหมือนดั่งวันวาน คอยหัวเราะและห่วงใยเหมือนกับที่เคยผ่านมา ผมยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่อยากจะพูดกับศาสตราจารย์อยู่อีกนะครับ ผมนะ ไม่สิ พวกเรานะยังคง ต้องการศาสตราจารย์อยู่นะครับ
ถึงวันเวลา จะทำให้อาจารย์ถูกทั้งคติ เป้าหมาย และสิ่งต่างๆครอบครอง แต่ว่าอาจารย์ก็ยัง เป็นอาจารย์ที่พวกเราเคารพ ยังเป็นอาจารย์ที่พวกเรารัก ยังเป็น ความหวังให้กับพวกเราทุกคนเสมอมา เพราะงั้น ช่วยกลับมาเป็นปกติทีนะครับ
อาจารย์ครับ ได้โปรดหยุดเถอะนะครับ หยุดก่อนที่มันจะสายไปมากกว่านี้ ผมยังอยากได้ความรู้จากอาจารย์อีกหลายอย่างนะครับ กลับมาสอนพวกเราต่อเถอะนะครับ พวกเราต้องการอาจารย์นะครับ
ข้าไม่รู้นะ ว่าศาสตราจารย์ ต้องการอะไร หรือว่ามีจุดประสงค์อะไรกันแน่กับการที่ทำเรื่องราวทั้งหมดนี้ แต่ว่า พวกข้าก็มองท่านเป็นศาสตราจารย์ ที่คอยสั่งสอน คอยดูแลพวกเรา ต้อนรับพวกเราอย่างอบอุ่น ศาสตราจารย์เคยสอนพวกเรานี่ ว่าให้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นตอนนี้จะพาท่านกลับมาให้ได้เลยนะ ขอร้องละ ได้สติกลับมาสักทีเถอะนะศาสตราจารย์
ศาสตราจารย์ดูเซเมียครับ ผมเชื่อในตัวคุณนะครับว่าคุณอาจจะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ คุณยังจำวันที่พวกเราเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณได้อยู่หรือเปล่า
อ๋อ เรื่องเมื่อตอนนั้นสินะขอรับ มันเป็นวันที่ดีมากเลยนะ ตอนนั้น พวกเรากับเพื่อนๆทุกคนก็ ต้องรีบแต่งห้องก่อนที่คุณจะกลับมาด้วยนี่นะ <laughs> เป็นช่วงเวลาที่น่าคิดถึงจังเลยนะ
จริงด้วย วันที่ศาสตราจารย์มาสอนวันแรกๆเอง ก็หยิบข้อมูลมาผิดด้วยนี่คะ ตอนนั้นทำเอาพวกเราอดขำไม่ได้เลย <laughs>
แล้วในวันนั้น วันที่ดิฉันหลงทางและเกือบจะพ่ายแพ้ต่อตนเอง ท่านก็เข้ามาและช่วยพูดคุยกับดิฉัน นั่นก็พิสูจน์ได้แล้วนี่ ว่าท่านน่ะมีดีกว่านั้นนะ
ศาสตราจารย์ดูซิเมีย ทั้งที่คุยโวโอ้อวดว่าตัวเองแข็งแกร่งแท้ๆแต่กลับคิดจะใช้พลังจอมปลอมนั่น พอเถอะนะ บอกมาสิว่าไม่ได้ต้องการให้มันเป็นแบบนี้ บอกมาสิว่า ช่วยด้วยนะ คุณก็เห็นนี่ว่าทุกคนที่นี่ ไม่ได้ทิ้งคุณไปไหน หรือสิ่งที่คุณปรารถนามันมากมายจนไม่มีอะไรมาแทนได้ ไม่แม้แต่เหล่านักเรียนที่รักคุณ หรือกระทั่ง โชดิงเจอร์ที่เป็นพ่อของคุณ ชีวิตคุณ มันต้องครอบครองอีกสักเท่าไหร่ถึงจะพอ นี่ ละทิ้งทุกสิ่งที่ทำอยู่ แล้วเริ่มใหม่กันเถอะนะ ทุกคนยังรอคุณกลับไปเสมอ ขอร้องล่ะ กลับมา หาพวกเรา
ไม่ พวกแกทุกคนคิดกันจริงๆเหรอว่าการที่พวกแกพูดมาทั้งหมดมันจะทำให้ฉันยอมทิ้งทุกๆอย่างที่พยายามทำมาตลอดเลยเหรอ มันไม่มีทางหรอกนะ <laughs> ได้ ในเมื่อพวกแก ทำให้ทุกอย่างมันพัง งั้นพวกแกก็จงตายไปพร้อมกับฉันนี่แหละ นี่ นั่นมันอะไรกันนะ รีบถอยเลยรีบถอยเร็วๆ
ดันโดออกมาทางนี้
หยุดเรื่องทั้งหมดนี้ได้แล้วดูสิเมีย
นี่คุณยังจะมาขวางผมอีกเหรอ ถึงต่อให้เป็นคุณก็คงทนแรงระเบิดนี่ไม่ไหวหรอกนะ <laughs> ในเมื่อสุดท้ายแล้วตัวฉันจะไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการงั้นก็ให้ทุกๆอย่างมันหายไปหมดซะ ทำไมล่ะ ทุกครั้งทุกอย่างมันต้องมีแต่คุณเสมอไม่ว่าที่ไหนเมื่อไหร่ผมก็มีแต่คุณ คุณไม่เคยเข้าใจหรอกว่าการที่ต้องมาอยู่ใต้เงาของคุณ การถูกเปรียบเทียบความแตกต่างแรงกดดันทุกๆอย่างคุณไม่เคยเข้าใจมันหรอกเพราะคุณไม่เคยแม้แต่จะหันมามองผมซะด้วยซ้ำ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำเพียงเพื่อที่จะได้เท่าเทียบกับคุณหรือแข็งแกร่งกว่าคุณแต่สุดท้าย ก็ยังเป็นคุณที่เข้ามาอยู่ทุกอย่างแล้วมันก็จบแบบนี้เสมอเลย
ฉันน่ะ
ทุกอย่างมันพังหมดแล้ว ทำไมคุณต้องมาขวางผมเรื่องทั้งหมดนี่มันก็เป็นเพราะคุณตั้งแต่แรก คุณมีพลังอำนาจมหาศาลแต่มันต้องทำให้ผมต้องพยายามหนักแค่ไหนเคยรู้บ้างหรือเปล่า เพื่อที่ผู้คนมากมายจะยอมรับเพื่อที่ผมจะได้ยืนเคียงข้างกับคุณ ในวันที่ผมได้รับพลังเหล่านั้นมาแต่มันก็ยังไม่มากพอ ทำไม ผมต้องทำยังไง ผมต้องการพลังมากกว่านี้เพื่อที่สุดท้าย ผมก็อยากจะ ไปยืนเคียงข้างกับพ่อบ้างก็เท่านั้นเอง
ฉันน่ะไม่เคยเป็นพ่อที่ดีสำหรับนายเลย ตลอดมาฉันเฝ้าแต่ทำหน้าที่ ทุกอย่าง แต่ก็ลืมที่จะมองนายไป ไม่เคยฟัง ไม่เคยเข้าใจอะไรสักอย่าง ฉันเพียงแค่คิดว่าการปล่อยให้นายได้เรียนรู้ เติบโตและเข้มแข็ง มันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับนาย แต่สุดท้ายฉันก็มาคิดได้ว่าสิ่งที่ฉันทำ ฉันไม่ได้ทำเพราะฉันมองว่ามันดีที่สุด แต่ฉันกลัวต่างหาก ฉันกลัวที่จะยอมรับว่านายจะต้องเจ็บเพราะฉัน ฉันขอโทษนะดูซีเมีย เมล็ดพันธุ์ที่กัดกินตัวนาย หรือตัวตนของบาปที่แท้จริง มันก็คือฉันต่างหาก บาปเป็นความมืดทั้งหมดที่นายได้ทำ สุดท้ายมันก็เริ่มต้นมาจากเงาของฉัน ฉันรู้ว่าพูดตอนนี้ มันก็เปลี่ยนอะไรไม่ได้อีกแล้ว แต่ว่า สุดท้ายแล้วฉันก็อยากที่จะพูด ช่วงเวลาทุกอย่างที่ผ่านมา ฉันไม่เคยเป็นพ่อที่นายต้องการได้เลย และตอนนี้ ฉัน พ่อขอโทษ
พ่อน่าจะพูดให้เร็วกว่านี้นะ ผมเนี่ย เกลียดพ่อที่สุดเลย เกลียดพ่อสุดๆไปเลย
ถ้าเราได้ทะเลาะกันเร็วกว่านี้ ได้คุยกันเร็วกว่านี้สักนิด แค่วีเดียวก็ได้ มันก็คงจะดีกว่านี้นะ พ่อรักลูกนะ แล้วก็ขอโทษนะ
ผมต้องไปแล้วล่ะ ลาก่อนนะครับ พ่อ
พ่อจะรอลูกกลับมานะ
เฮ้ หอ นี่ พวกเรา เหมือนว่า พวกเราจะ กลับมาแล้วนะ กลับมาที่ลานทำพิธี